กัดนะครับ กัดอมเหยื่ออมใบริ้ว เดี๋ยวต้องลงเวทมนต์ก่อน กัดครับกัด โดนครับอืม หยดยางนะครับ พื้นที่มันไม่สะดวกครับ ใส่แหวนนะครับเออปลาเกลือครับช่วงนี้ครับโควิดกำลังระบาดครับ อะไรที่ห้ากินได้ก็ห้ากินกันไปก่อนนะครับ ก็ ใส่ปลาเกลือนะครับก็อ้วนครับก็กัดนิ้วยดยางแก้คันนะครับ ไม่ก็จะเป็น ครับมันรกครับนี่ครับ เหยื่อที่จะเลือกมาใช้ก็จะเป็นเหยื่อผิวน้ำดีที่สุดนะครับสำหรับ นักตกปลามือใหม่นะครับก็ พยายามตีขึ้นผักครับแล้วก็ลากลงมาที่โล่งๆนะครับ เดินเหยื่อให้เนียนๆนะครับกับมือเรานะครับ มีตัวยังไงก็ต้องโดนแน่นอนครับกับ นิ้วยดยางแก้คันนะครับเจ้าจริงครับสุดยอดครับ